อาชีพทั้ง 4 ของเกม Deep Rock Galactic ต่างกันยังไงบ้าง เอาละครับ สวัสดี ABC และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม Pazshing และเกม Deep Rock Galactic นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงอาชีพทั้ง 4 นะครับ มาเริ่มกันที่อาชีพแรกกันเลยนะครับ อาชีพที่ 1 Engineer อาวุธชิ้นที่ 1 นะครับ ปืนหลักก็คือปืน shotgun หรือปืนลูกซองนั่นเองครับ อาวุธชิ้นที่ 2 จะเป็น Grenade Launcher หรือปืนยิงระเบิดนั่นเองครับ ชิ้นที่ 3 จะเป็นปืนสำหรับสร้างแพลตฟอร์มนะครับที่ใช้สำหรับปีนป่ายขึ้นที่สูงๆได้ ต่อมาชิ้นที่ 4 จะเป็นการสร้างป้อมปืนครับ ช่วยยิงศัตรูบริเวณใกล้เคียงได้ แต่เราต้องคอยเติมกระสุนให้ด้วยนะครับ ชิ้นที่ 5 จะเป็นการขว้าง decoy หรือตัวล่อเอาไว้ใช้หลอกล่อศัตรูนะครับ ต่อมาอาชีพที่ 2 นะครับ Scout อาวุธชิ้นแรกนะครับจะเป็นปืนกลครับผม อาวุธชิ้นที่ 2 ปืนลูกซอง ชิ้นที่ 3 จะเป็นการยิง grappling hook ครับใช้สำหรับขึ้นที่สูงๆได้เช่นกัน อาวุธชิ้นที่ 4 ค่อนข้างมีประโยชน์เลยครับ จะเป็นปืนสำหรับยิงแสงไฟนะครับ ซึ่งมันสว่างมากๆเลย จะเป็นประโยชน์กับทีมมากเลยนะครับ ชิ้นที่ 5 เป็นการขว้างระเบิดสำหรับ slow ศัตรูได้นะครับ อาชีพที่ 3 Driller นะครับ อาวุธชิ้นแรกจะเป็น Flamethrower หรือปืนยิงไฟนะครับ อาวุธชิ้นที่ 2 เป็นปืนพกครับผม อาวุธชิ้นที่ 3 จะเป็นมือสว่านใช้สำหรับสร้างอุโมงค์ที่จะขุดลงหรือขึ้นก็ได้ครับ อาวุธชิ้นที่ 4 จะเป็นระเบิด C4 สามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับ แล้วเราก็กด detonate ได้ด้วยตัวเองเลย ชิ้นที่ 5 จะเป็นขว้างระเบิดแก๊สครับ ซึ่งเมื่อใช้ combo กับปืนไฟนะก็จะเป็นแบบนี้เลย อาชีพสุดท้ายนะครับ Gunner อาวุธชิ้นแรกจะเป็น minigun จุดเด่นอยู่ที่กระสุนเยอะมากๆ อาวุธชิ้นที่ 2 จะเป็น revolver ครับ ชิ้นที่ 3 จะเป็นปืนสำหรับยิง zipline ใช้สร้างสลิงโหนขึ้นหรือลงก็ได้เช่นกันครับ ชิ้นที่ 4 จะเป็นการขว้างระเบิดที่ใช้สร้างโล่ โดยในบริเวณที่กางโล่อยู่เนี่ยศัตรูจะไม่เข้าใกล้นะครับ ชิ้นสุดท้ายระเบิดจะสามารถเกาะบนพื้นผิวใดๆก็ได้ และจะระเบิดทันที